วันนี้ใช้งาดำ ซุปหน่อไม้ดอง คั่วงา คั่วงา ต้มน้ำปลาร้าเพื่อนๆ ทำซุปหน่อไม้ดอง หมูสามชั้นต้ม หน่อไม้ดอง งาดำคั่วแล้วก็ตำ ต้นหอมผักชี น้ำปลาร้า อันนี้หอมกระเทียมพริกที่เราคั่วแล้วเราก็โขลกแล้ว ใส่หน่อไม้ดองลงไป อันนี้ต้มแล้วนะเพื่อนๆ ใส่หมูต้มลงไป งาดำ งาดำนี่มันจะหอมกว่างาขาวนะ แต่ว่ามันจะไม่สวยเท่านั้นเอง มันจะทำให้สีไม่สวย แต่มันอร่อยกว่า หอมกว่า อันนี้พริกที่เราโขลกแล้ว อันนี้น้ำปลาร้า หอมมากเลยเพื่อนๆ หอมงา อันนี้ชูรส ใส่ต้นหอมลงไปเพื่อนๆ ต้นหอมผักชี จริงๆ ต้องมีผักชีฝรั่ง แล้วก็ใบขิงด้วย แต่ใบขิงที่กรุงเทพมันไม่มีเนาะ หอมมากเลย สีไม่สวยแต่ว่าอร่อยนะงาดำ
อันนั้นมันดื้อตรงนั้นเนี่ยเอาให้ปากปิดยาล้างจาน ไว้ แต่กินกับข้าวเจ้า ผักบุ้งนี่เราอีผัดซื่อๆบ่มักใส่หมูผัดใส่โตเกียวถ้ากินข้าวเจ้าเนาะเขาจะลองผักบุ้งกิน ผัดใส่โตเกียวแล้วก็กิน บ่ต้องใส่หมูใส่หยังที่นะ กินกับข้าวเจ้า แต่อยู่กรุงเทพบ่กินแต่ข้าวเจ้า